ทีมต่อไปทุกท่านก็รู้อยู่แล้วเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในประเทศของเราหรือว่าทั้งโลกเลยคือ cancer เราพูดเรื่อง cancer มาบ้างแล้วนะครับ cancer ในปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการในการคัดกรองใช่ไหม รู้แล้วมีใครโอกาสเป็นเราไปผ่าตัดเรามี transplant เต็มเลยฮะมันจะวนกลับมาในปัจจุบันคือในการ prevention แล้ววันนี้ครับเรามีทีมที่สำคัญมากในการดูแลคนไข้มะเร็งขอเสียงปรบมือทั้งทีมเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าในเรื่องของ cancer ตอนนี้มันสังเกตนะครับแต่ละท่านนี่คนละทีมนะคนละสาขา มีทั้งให้ยาผ่าตัด intervention ดูซิว่าตอนนี้ของทาง cancer เนี่ยเป็นยังไงบ้างเราของเราเนี่ยจะช่วยประชาชนได้ยังไงเรียนเชิญอาจารย์โกศินทร์ครับ
ครับก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณทางทีมผู้จัดงานนะครับที่ให้โอกาสพวกเรานะครับทีมที่ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์โค้ชนะครับที่ช่วยแนะนำก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาพูดคุยกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาตอนนี้ โรคมะเร็งมันไม่ใช่เป็นโรคที่ เล็กน้อยเนาะ นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูจากข้อมูลสถิติเราจะเห็นเลยครับว่า ประเทศไทยของเราเนี่ยโรคมะเร็งเนี่ยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆเลยนะครับบางปีก็เป็นอันดับ1บางปีก็เป็นอันดับ2แต่ถ้าพูดถึงโลกเนี่ยนะครับทั่วโลกเนี่ยโรคมะเร็งเนี่ยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ1เลยนะครับสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเราได้มีการสูญเสียนะครับผู้ป่วยโรคมะเร็งซึ่งบางครั้งเองเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะครับกับผู้เข้าร่วมประชุมณวันนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวเองหรือว่าคนที่สนิทหรือว่ารู้จักหรือบางครั้งเราก็ได้ยินจากสื่อมวลชนใช่ไหมครับข่าวสารบ้านเมืองว่าเอ้ยอายุยังไม่เห็นเยอะเลยอะนะครับแต่ว่าต้องจากไปเพราะโรคมะเร็งนะครับเราจะเห็นว่าปีหนึ่งเนี่ยเราสูญเสียผู้ป่วยนะครับที่เป็นกำลังสำคัญของชาติเราเนี่ยประมาณ 67,000 คนต่อปี นะครับแล้วก็มีผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับต่อปีเนี่ยประมาณ 120,000 คนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นโรคมะเร็งที่อยู่ในระยะลุกลามแล้วก็โอกาสหายขาดเนี่ยยากมากนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าโรคมะเร็งที่พบบ่อยนะครับก็จะเป็นมะเร็งปอดกับมะเร็งตับ ถ้าเป็นบ้านเราอีสานบ้านเราเนี่ยมะเร็งตับจะมาเป็นอันดับ1นะครับมะเร็งปอดก็จะเป็นอันดับ2นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของมะเร็งเต้านมแล้วก็ตามมาติดๆตอนนี้ก็คือมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับส่วนอันดับ5ก็แล้วแต่ปีนะครับบางปีก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่าโรคมะเร็งเนี่ยนะครับมันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางครั้งเองเนี่ยนะครับเรามารู้อีกทีนึงเนี่ยโอ้โหตอนที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการที่หนักละหรือว่ามีการกระจายไปละหลายครั้งที่เวลาเราเจอคนไข้คนไข้ก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ยคุณหมอฉันอุตส่าห์ดูแลตัวเองมาอย่างดีเลยแต่ทำไมฉันถึงเป็นมะเร็งและเวลาเป็นทีเนี่ยขนาดดูแลสุขภาพแล้วนะทำไมเป็นทีเนี่ยโอ้โหเป็นระยะลุกลามเลยรักษาไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ดังนั้นเนี่ยความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเชื่อว่า ทางทีมที่พวกเราดูแลเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ตรงนี้มาแชร์ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าโรคมะเร็งเนี่ยมันเป็นโรคที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับมันใช้เวลาเป็นหลายปีถึง10ปีเลยนะครับจากที่เซลล์ปกติเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์มะเร็ง แล้วพอเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็จะค่อยๆเริ่มโตเป็นก้อนเนื้อ แล้วพอเป็นก้อนเนื้อบางครั้งก็ยังไม่มีอาการนะครับจนก้อนเนื้อนั้นเนี่ยขนาดใหญ่แล้วก็เริ่มไปเบียดหรือว่ารุกรานอวัยวะข้างเคียงก็ทำให้เกิดอาการปวดบ้างทำให้เบื่ออาหารน้ำหนักลดทำให้หายใจลำบาก นะครับแล้วก็ตัวโรคก็กระจายไปเช่นไปที่ตับไปที่กระดูกไปที่สมองแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด ปัญหาของพวกเราคือเรามักจะเจอคนไข้เนี่ยนะครับอยู่ในระยะลุกลาม แต่ทำยังไงเราจะทำให้เราเนี่ยวินิจฉัยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ตั้งแต่ตอนคนไข้ยังไม่มีอาการอันนี้แหละนะครับที่เราเรียกว่าเป็นการตรวจคัดกรองโรคมะเร็ง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มี evidence base ว่ามะเร็งเนี่ยสามารถตรวจคัดกรองเนี่ยได้หลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งตับมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งปากมดลูกแล้วก็ล่าสุดก็คือมะเร็งปอดนะครับซึ่งสามารถตรวจคัดกรองได้นะครับก็เพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะครับสามารถวินิจฉัยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาทุกคนนะครับไปเรียนรู้นะครับแล้วก็วิธีการในการที่เราจะวินิจฉัยผู้ป่วยตั้งแต่ระยะเริ่มต้นได้เดี๋ยวเราเริ่มที่มะเร็งเต้านมนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อเลยเนาะเจ้าพ่อมะเร็งเต้านมนะครับถ้าศรีนครินทร์เนี่ยก็ต้องพูดถึงอาจารย์ท่านนี้นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งแล้วก็ต้อนรับอาจารย์องอาจครับ
ครับต้องขอบคุณอาจารย์โกศินทร์ที่แนะนำนะครับ ก็สโลแกนของพวกเรานะครับบอยแบนด์5หนุ่มนะครับ ก็คือโรคมะเร็งเจอเร็วรักษาได้หายขาดนะครับ ก็ผมรับผิดชอบเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ ก็มีบางประเด็นที่จะมาชี้ให้พวกเราเห็นนะครับ มะเร็งเต้านมนะครับ ปัจจุบันเป็นเบอร์หนึ่ง ของเพศหญิงเรานะครับ ก็นี่เป็นข้อมูลของที่โรงพยาบาลของที่เราเองนะครับ ก็หลังจากโควิดมานะครับ ก็อาจารย์ที่หน่วยทุกท่านเนี่ยก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งนะครับ ก็จำนวนเคสนี่คือเฉพาะโฟกัสไปที่เคสที่ผ่าตัดนะครับ ก็ปีหนึ่งเนี่ยก็เกือบประมาณที่ 300 กว่ารายนะครับ สมัยก่อนนะครับ คือเราพูดถึงว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยต้องไปตัดทิ้งอย่างเดียวนะครับ เพื่อที่จะ อีกด้านหนึ่งก็จะหายไปนะครับ ไม่มีเรื่องของตัวเต้านม แต่จริงๆแล้วนะครับ ด้วย เทคโนโลยีนะครับแล้วก็การรักษาในปัจจุบันนะครับไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของไม่จำเป็นที่จะต้องตัดทิ้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรานะครับมาเจอในที่ระยะเริ่มต้นนะครับเพราะมีการรักษา ด้วยการผ่าตัดการเก็บเต้านมนะครับก็ทำให้เรื่องของตัวผลการรักษาที่ไม่แตกต่างกันนะครับ ข้อมูลนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของคนไข้ที่โรงพยาบาลของที่เราเหมือนกันครับอาจารย์โค้ดคือนี่ผมจะพยายามจะชี้เห็นนะครับชี้เห็นว่า อัตราการรอดชีวิตเนี่ยถ้าเราเจอในระยะเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสที่จะหายขาดเนี่ยมีสูงนะครับนี่คือถ้าเราโฟกัสไปที่ระยะที่1นะครับ ที่5ปีนี่ก็คือแสดงว่าคนไข้มา100คนเนี่ย96คนเนี่ยยังอยู่ด้วยกันกับเรานะครับนี่เราไม่ต้องพูดถึงถ้าเป็น stage 0เลยนะครับถ้าเราทำ screening mammogram แล้วเจอเป็น ductal carcinoma in situ นะครับอันนี้ก็คือ outcome นี่การรักษานี่คือดีมากนะครับนี่คือจึงพยายามที่จะเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะได้ถ้าเป็นนี่นะครับก็ขอให้เป็น ในระยะที่เริ่มต้นระยะที่0นะครับหรือที่เป็นยังไม่เยอะนะครับ นี่คนไข้เป็นมะเร็งเต้านมนะครับผมเอารูปมาให้ดูก็คือเราผ่าตัดแบบเก็บเต้านม พอรักษาเสร็จครบนะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ใกล้เคียง กับธรรมดานะครับยังมีเรื่องของคุณภาพชีวิตไม่จะเป็นเรื่องของตัวภาพลักษณ์ส่วนตัวเรื่องของตัวครอบครัวเนี่ยยังมีได้เหมือนปกตินะครับ ก็เป็นตัวที่บ่งบอกว่าการรักษานะครับปัจจุบันเนี่ยมันทำได้หลายวิธี นะครับเราก็โดยเฉพาะยิ่งถ้ามาแบบเริ่มต้นเนี่ยก็คืออย่างเช่นในรายนี้นะครับก็คือเราผ่าตัดที่เป็นที่เต้านมด้านซ้ายนะครับดูดีอาจจะเอ๊ะ รอยแผลผ่าตัดอยู่ตรงไหนอยู่บริเวณที่แถวบริเวณใกล้ๆตรง upper outer quadrant นะครับใกล้ๆแถวบริเวณตัวรักแร้นะครับ หรือนะครับปัจจุบันนะครับเราฟังเรื่องของ precision medicine ไปแล้วเรื่องของตัวที่เป็น screening นอกจาก mammogram ultrasound แล้ว ปัจจุบันนะครับสปสช.อนุญาตให้ตรวจ ยีนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมะเร็งเต้านมก็คือ BRCA1 BRCA2 นะครับแต่ก็อาจจะต้องรู้รายละเอียดคนที่มีความเสี่ยงนิดหนึ่งนะครับถ้ามีความเสี่ยงเขาพบว่าถ้าเป็นยีนตัวนี้นี่โอกาสเป็นมะเร็งเต้านมจะสูงถึง 60 ถึงประมาณ 80% ครับก็ในกลุ่มรายนี้นะครับถ้าเขาไม่เลือกที่ติดตามการรักษาอย่างใกล้ชิดการที่เราไปผ่าตัดป้องกัน ถ้าเราย้อนไป 10 กว่าปีก่อนมีแองเจลิน่าโจลีครับที่เป็นดาราฮอลลีวูดอันนี้เป็นโรคเดียวกันครับ BRCA1 BRCA2 คนนี้ทำ bilateral nipple sparing mastectomy เป็น prophylaxis surgery ที่พูฟแล้วว่าป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมได้แน่นอนนะครับนี่ก็คือเป็นงานที่เราทำนะครับ ทีนี้ใกล้ตัวเรามานิดหนึ่งนะครับทุกคนส่วนใหญ่ในห้องนี้เป็นผู้หญิงนะครับก็น้องๆหลายๆคนก็อายุยังไม่เยอะหรือถ้าอายุอาจจะมากหน่อยแต่เราก็มีลูกมีหลานนะครับแนะนำยังไงนะครับ25 ปีอย่างน้อยขึ้นไปให้ self awareness นะครับสังเกตเต้านมด้วยตนเองอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับถ้าสังเกตตัวเองไม่ได้นะครับมีแฟนมีสามีก็ให้สามีสังเกตแทนก็พอได้เหมือนกันนะครับดูอะไรครับดูว่า รูปร่างผิดปกติไปจากเดิมหรือเปล่านะครับอันที่1 2มีก้อนมีอะไรไหมอันที่3มีเรื่องของมีน้ำมีอะไรซึมออกจากหัวนมหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้ามีการผิดปกติก็แนะนำให้มาพบแพทย์นะครับ แมมโมแกรมอัลตราซาวด์ครับเริ่มที่อายุเท่าไหร่นะครับก็ถ้ามีความเสี่ยงนะครับเช่นว่าเคยมีประวัติ ตรวจชิ้นเนื้อแล้วมันมีเป็นความเสี่ยงนะครับหรือว่ามีญาติสายตรงคุณแม่นะครับหรือมีพี่น้องเป็นมะเร็งเต้านมนะครับหรือว่าโอเคเคยได้รับฉายแสงที่บริเวณหน้าอกมาก่อนหรือเคยทานยา คุมกำเนิดหรือฮอร์โมนทดแทนเกิน5ปีนะครับนี่ก็แนะนำให้ตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์นะครับเริ่มที่40ปีนะครับก็โรงพยาบาลเรา ถือว่าทางผู้บริหารให้ความสำคัญนะครับอยู่ในเรื่องของตัวที่เป็นแพ็กเกจเรื่องของตัว screening นะครับนี่เราก็ encourage ให้ทุกคนนะครับก็เรื่องของ self awareness ของเรื่องของตัวเต้านมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ถ้าเข้าเกณฑ์ก็ไปตรวจเรื่องของตัวแมมโมแกรมอัลตราซาวด์นะครับนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของ สรุปให้ฟังอย่างคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวมะเร็งเต้านมนะครับว่า ปัจจุบันถ้าเรา ตรวจพบในระยะเริ่มต้นเอาความรักษาจะดีมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอาจารย์องค์อาจนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่า surgeon เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราตรวจเจอเร็วใช่ไหมครับ การผ่าตัดก็ต้องเป็น best surgery เราจะเห็นว่าถ้าอย่างเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ย outcome ก็จะออกมาดีนะครับ อีกมะเร็งหนึ่งที่ผมบอกครับว่าบ้านเราเนี่ยเราคงหนีไม่พ้นมะเร็งตับนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ธราทิพย์นะครับ ซึ่งตอนที่ตัวเองกลับมาทำงานที่ศรีนครินทร์นะครับ ก็มาคุยกันแล้วก็set up เป็น multidisciplinary team ในการดูแลในส่วนของ liver cancer นะครับ ก็ได้ทีมของอาจารย์ธราทิพย์เนี่ยมาช่วย เดี๋ยวให้อาจารย์มาช่วยเล่าให้เราฟังนะครับว่าในมุมมองของ liver surgeon เนี่ยนะครับ การดูแลมะเร็งตับนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เชิญอาจารย์ธราทิพย์ครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์โกศินทร์แล้วก็ ผมเห็นด้วยนะฮะว่าการที่เรา เจอเร็วเนาะเราก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับแล้วผลลัพธ์ก็ค่อนข้างดีนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมุมมองของ ทัศนคติของ liver surgery เนี่ยเราอยากจะได้คนไข้ที่ผลลัพธ์ในการรักษาที่ดี นะครับก็คือเราต้องการคนที่เป็นระยะเริ่มต้นนะครับโดยเฉพาะที่ถ้ามีการ screening ได้ซึ่งเราพยายาม develop screening นะฮะทั้งเรื่องของมะเร็ง ตับนะครับซึ่งเราจะพบในคนไข้ที่เป็นโรคตับอักเสบไวรัสตับอักเสบแล้วก็เป็นตับแข็งนะครับแล้วก็ในกลุ่มที่เราพบบ่อยก็คือมะเร็งท่อน้ำดีใช่ไหมฮะก็มีการ screening โดยใช้ เทคโนโลยีของอัลตราซาวด์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะ หัวข้อวันนี้อาจารย์โกศินทร์เนี่ยตั้งไว้ว่า best surgery เนาะ ผมอ่าน นะฮะครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไปถึงจุดที่เราเรียกว่า best surgery หรือยังถ้าณเวลานี้เราคงได้ที่ดีที่สุดที่เราทำได้ในตอนนี้แต่ผมยังคิดว่ามันยังห่างไกลนะฮะจริงๆแล้วเรื่องคำว่า best surgery เนี่ยมันคงต้องมองรอบด้านเลยว่าผลลัพธ์ในทุกด้านเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้น หัวใจสำคัญในวันนี้มันคงอยู่ที่ว่า เราทำให้ better surgery ได้หรือเปล่านะฮะเรามีจุดไหนที่เราจะสามารถทำให้มันดีขึ้นได้มากกว่านี้บ้างนะครับ นะ ซึ่งอาจารย์โกศินทร์ก็พยายามจะบอกเรื่องของ screening นะครับผมเห็นด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วในเวลาเราเจอปัญหาปัญหาหนึ่งเนี่ยผมก็ มักจะคิดว่าเอ๊ะเรามีวิธีไหนที่เราจะสามารถมองปัญหานั้นได้รอบด้านมาก ผมก็เลยเอาโมเดลไข่ดาวนะฮะให้เราเข้าใจว่าเวลาเราเห็นปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีมากมายนะฮะที่เราจะมองไม่ว่าเราจะมองเรื่องของว่า better outcome นะฮะในเรื่องของ survival ได้หรือเปล่านะฮะหรือว่าในมุมของ recovery ที่มันจะดีขึ้นได้หรือเปล่า หรือว่า มุมของภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นจากการผ่าตัด หรือว่าการรักษาของเราเนี่ยมันจะลดลงได้หรือเปล่านะครับ การเกิดการกลับมาเป็นซ้ำ recurrent ต่างๆนะครับหรืออื่นๆ อีกเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น quality of life เราอยากจะพูดถึงอะไรก็ตาม มันทำได้ดีมากกว่านี้หรือเปล่านะฮะซึ่งในรูปของโมเดลไข่ดาวเนี่ยมันมีความน่าแปลกใจคือมันมีทั้งความสูง แล้วก็มีทั้งความกว้างนะฮะความสูงที่หมายถึงเนี่ยมันคงจะเปรียบได้ประมาณว่าเป็นเรื่องของ efficacy นะฮะความประสิทธิภาพของการรักษานะฮะถ้าเราสามารถทำให้มันสูงได้มากก็เหมือนกับไข่ดาวที่มันโป่งนูนขึ้นมานะฮะก็น่ากินนะฮะนะมันก็น่าอร่อยใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าไข่ลูกนั้นมันไม่ใช่ไข่ไก่นะฮะแต่มันเป็นไข่นกกระจอกเทศเงี้ยมันก็จะกว้างขึ้น ซึ่งหมายความว่าเราสามารถที่จะทำการรักษาถ้ามุมมองของ surgery คือ แต่ก่อนเราสามารถเลือกเฉพาะกลุ่มที่เป็น early stage นะฮะระยะเริ่มต้นนะฮะแล้วมาผ่าตัดแล้วผลลัพธ์มันก็ดีเฮ้ยเราขยายไปกลุ่มที่ intermediate หรือว่า advanced locally advanced ได้หรือเปล่านะฮะมันมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้ outcome มันขยายโตขึ้นนะฮะกว้างขึ้น มันคงไม่ใช่แค่ surgeon คนเดียว มันคงเป็นเรื่องของทั้ง screening ที่ดูแลทั้ง diagnosis แล้วก็รวมถึง adjunct หรือว่า other treatment ที่เรากำลังจะพูดถึงในต่อไปนะฮะ อันนี้ก็จะทำให้ outcome ของการผ่าตัดหรือว่าการรักษาของเรามันดีขึ้น คราวนี้มาดู indicator ที่ศรีนครินทร์เราจับกันนะฮะ คือเราจะเห็นว่าไม่ใช่แค่แพทย์อย่างเดียวนะฮะที่เราจะทำให้ผลลัพธ์ของมันดีขึ้น เรามีทุกบุคลากร บุคลากรที่ดูแลตั้งแต่ nursing care ที่ OPD nursing care ที่อยู่ในวอร์ด แล้วก็ ICU หรือต่างๆ หรือ home care นะฮะซึ่งเรามีทีมที่เข้าไปดูแบบนี้นะฮะมันทำให้ indicator มากมายเลยนะฮะที่เกิดขึ้นอยู่ใน ที่เราเก็บไว้เพื่อประเมินดูว่า KPI ต่างๆ เราทำได้ดีขึ้นหรือเปล่านะฮะ indicator บางตัวเรา เจอถึง 100%คือมันคงไม่ดีกว่านี้ละ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เราต้องไปมองก็คือมอง ปัญหาอื่นๆที่เรายังไม่ได้พัฒนา มีอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ไปจับมัน มีอะไรบ้างที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้น บางครั้ง มันอาจจะมีบางอันที่ เราไม่เคยได้ไป touch มันเลยนะฮะ อย่างเช่นการผ่าตัดแต่ก่อนมันจะต้องผ่าตัดใหญ่ ต้องเป็นแผลใหญ่น่ากลัวนะฮะ การ recovery นะฮะ การหายการกลับบ้านมันก็ช้าใช่ไหมฮะ เราก็อาจจะ ทำที่มันเล็กลงนะฮะ การผ่าตัดที่เป็นเจาะรูทำเป็นแผลเล็ก เพื่อให้การผ่าตัดจากการผ่าตัดตับในช่วง 10 กว่าปีนี้ประมาณพันกว่ารายนะฮะพันเกือบ1,500 กว่ารายนะฮะ เราสามารถทำแบบแผลเล็กเจาะรูอย่างเงี้ยได้ประมาณ 200 กว่ารายในช่วงที่ผ่านมานะฮะ แล้วแนวโน้มของการผ่าตัดแบบนี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ และผลลัพธ์มันก็ แสดงให้เห็นว่ามันดีทั้งในเรื่องของ efficacy คือประสิทธิภาพการผ่าตัดมันเทียบเท่ากับผ่าตัด เปิด แต่การบาดเจ็บการฟื้นตัวของคนไข้เหล่านี้นะฮะมีสัดส่วนของคนไข้กลุ่มที่ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยนะฮะคนไข้บางทีก้อนใหญ่เนี่ย แต่ก่อนเราคิดว่าก้อนเล็กๆใช่ไหมก้อนประมาณแค่ 2-3 เซนถึงจะมาผ่าตัดแบบเจาะรูเป็นแผลเล็กได้ ปัจจุบันก้อนอาจจะประมาณเกือบ 10 เซนเราก็ยังสามารถทำได้นะฮะแล้วมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆทำให้คนไข้ที่เป็นระยะเริ่มต้นทำได้ ต่อไประยะที่เริ่มลุกลามก็จะทำได้ แล้วก็ระยะที่อาจจะกระจายแล้วก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของ adjuvant treatment ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ให้เห็นว่าเนี่ยฮะแต่ก่อนเราเห็นภาพด้านข้างเป็นหลักเลย แทบจะเรียกว่าด้านซ้ายมือของเราเนี่ยมันก็เป็นแผลของคนไข้ที่เราจะต้องผ่าตัดออกมานะฮะซึ่งปัจจุบันเราก็ยังทำอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าเราไม่ทำเพียงแต่ว่าคนไหนที่เราสามารถที่จะเลือกให้แผลเล็กลงได้ แล้วก็คนไข้สามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้น มีการบาดเจ็บภาวะแทรกซ้อนน้อยลงก็สามารถที่จะ ได้รับผลดีนะครับ ผมก็คิดว่าคงต่อไปให้อาจารย์ท่านต่อไปแล้วกันนะครับ ที่ให้แชร์
ก็เดี๋ยวเชิญอาจารย์อนุชานะครับ อาจารย์อนุชานี่ก็อยู่ในทีม Body Intervention นะครับต้องบอกเลยครับว่าปัจจุบันเนี่ย Body Intervention สำคัญมากครับ เพราะว่าช่วยเราในเรื่องของการวินิจฉัย หรือแม้กระทั่งการดูแลรักษานะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์เลยครับ
ครับก็เมื่อสักครู่ก็ได้ไปยุ่งกับทีม trauma มาแล้วนะครับ ก็เกริ่นในส่วนของ interventional radiology แล้วว่าคืออะไรนะครับ ก็ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งนะครับ เราก็จะมีส่วนที่จะเป็นในส่วนวินิจฉัยกับรักษานะครับ เมื่อกี้นี่พี่ขิมบอกมาแล้วว่าโอ้แผลเล็กนี่ของเรานี่เล็กกว่านะฮะของเราเนี่ยแผลเนี่ยเล็กอยู่ที่ femoral เนี่ยเล็กกว่า 2 มิลบางทีมองไม่เห็นนะครับ ฟื้นตัวเร็วแน่นอนนะครับ ซึ่ง มาดู งานของเรานะครับ งานแรกของเราก็คือการวินิจฉัย ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเรามีก้อนเนี่ยอยู่ในส่วนใดก็ตามในร่างกายเนี่ยแล้วทางหมอ onco บอกว่าต้องการชิ้นเนื้อเพื่อวินิจฉัย เราก็จะใช้ imaging ที่เรามีทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น CT ultrasound เนี่ยหรือว่า fluoroscopic เนี่ยมา guide แล้วก็ทำการเจาะแล้วก็เข้าไปตัดชิ้นเนื้อนะครับ แล้วก็คนไข้ก็ local anesthesia ไม่จำเป็นที่จะต้องดมยาสลบ แล้วก็ได้ชิ้นเนื้อเพื่อที่จะวินิจฉัยนะครับ นี่ก็คืองานในส่วนแรกก็คือเรื่องของการ biopsy นะครับ ถัดมาเนี่ยในส่วนของฝากกด play ให้นิดหนึ่งนะฮะ อีกอันนึงคืองานหลักของเราเลย เมื่อกี้นี้ที่ไปยุ่งกับ trauma นี่คือแค่เศษเสี้ยว งานหลักของเรานี่คืออยู่ตรงนี้เลยก็คือเรื่องของ hepatoma นะครับ hepatoma เนี่ยก็คือเป็นมะเร็งตับที่เลี้ยงด้วยหลอดเลือดแดงเป็นหลักนะครับ แล้วมันก็เชื่อมต่อกับหลอดเลือดในช่องท้อง ทางเข้าของเราเนี่ยเราก็ใส่ catheter เนี่ยสวนเข้าไปผ่านทาง femoral artery ไม่ว่าจะขาด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่สายเนี่ยเข้าไปตรงตำแหน่งก้อนโดยตรง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ผสมยาเคมีบำบัด แล้วเราก็อุดเข้าไปในตำแหน่งของก้อนนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะไม่เหมือนกับยาเคมีที่ให้ทางหลอดเลือดดำก็คือยาจะอยู่ตรงก้อนเท่านั้นแหละ แล้วเราก็อุดมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นการทรีทเมนต์ที่ อยู่ตรงก้อนเท่านั้นนะครับทำให้คนไข้ไม่มี side effect มากจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ TACE ซึ่งเป็นหัตถการหลักของเรา ข้อดีของ TACE เนี่ยก็คือมันจะมาช่วย surgeon อีกทีหนึ่งในบางกรณีที่คนไข้มาโรคแบบ intermediate ถึง advanced แต่ดูแล้วแบบเฮ้ยเราอยากจะเอาชนะ ถ้าในอดีตเนี่ยการรักษาของเราคือ palliative นึกถึง TACE ก็คืออ่ะประคับประคองนะประคับประคองนะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ไออุปกรณ์ต่างๆ ที่เรามีก็คือเครื่อง angiogram catheter ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะ convert คนไข้ที่มันดูจะ intermediate ถึง advanced เนี่ยกลับไปหา surgeon เพื่อที่จะไปผ่าตัดได้กลายเป็นเปลี่ยน transform จาก palliative treatment กลายเป็น curative treatment นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างที่จะเอามาให้ดูนะครับ ก็คือเป็นการภาพที่เราชอบเลื้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราใส่ catheter เข้าไปตรงตำแหน่งก้อน ซึ่งก้อนในมะเร็งตับตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เลี้ยงด้วย hepatic artery ด้วยมันติดขอบกับตรงตำแหน่ง rib เราก็เลื้อยผ่านไปตรง rib เข้าไป แล้วเราก็เอาไปให้ยาตรงตำแหน่งก้อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยืดอายุคนไข้ได้ เคสนี้เนี่ยคุณว่าหลังจากที่เราอุดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราส่งกลับให้ surgeon เพื่อที่จะไป resection ตรงก้อนตรงตำแหน่งนี้ก็กลายเป็น curative treatment นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสของเรานะครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ innovation ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการรักษาเมื่อกี้พูดใน trauma และการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ระหว่างการรักษา แต่ในส่วนของทางด้านงานมะเร็งเนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ที่จะมาช่วยในการที่จะเหมือนเป็น Google Map ให้เราที่เราสามารถที่จะเลื้อย catheter เนี่ยไปตาม feeder ต่างๆ เพื่อที่จะไปบล็อกไปทำให้ตัว tumor มันตายได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นงานของเราที่จะมาช่วยงานทางด้านมะเร็ง เพื่อที่จะ convert จากคนที่รักษาไม่ได้ ให้กลับมา best surgery ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับของทีมเรานะครับ ก็จะมาช่วยเล่านะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมีวิวัฒนาการของยาเนี่ยนะครับในการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันครับว่าโรคมะเร็งเนี่ยมันเป็น systemic disease นะครับ ถึงแม้ว่าเราผ่าตัดดีขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่เซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีการกระจายไปละ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำนะครับ ดังนั้นบทบาทในเรื่องของยาเนี่ยมีความสำคัญมาก ซึ่งวันนี้เราก็ได้น้องใหม่ในทีมนะครับ อาจารย์ธนชัยก็จะมาช่วยแชร์ตรงนี้ครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์โกศินทร์ที่แนะนำนะครับ ก็เมื่อกี้เราฟังพวกอุปกรณ์ พวกภาพสวยๆไปเยอะแล้วนะครับพอมาพูดถึงยาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพวกโมเลกุลเป็นยีนเป็นอะไรต่างๆนะครับ อาจจะ จับต้องได้ นึกภาพได้ไม่ชัดเจนมากนะครับ แต่ที่แน่ๆคือแผลเราเล็กสุดเนาะเพราะเราไม่มีแผล <laughs> เรามีแค่แผล IV นะครับ แล้วก็ติดพลาสเตอร์แล้วก็หายนะครับโอเค จริงๆปัจจุบันเนี่ยยารักษาโรคมะเร็งเนี่ยมีความพัฒนาแล้วก็ก้าวหน้าไปมากๆนะครับ จริงๆทุกท่านเนี่ยต้องคุ้นชินอยู่แล้วกับยาตัวหนึ่งก็คือเคมีบำบัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในงานของเราเอง หรือว่าในญาติพี่น้องของเราเองนะครับ ซึ่งเคมีบำบัดเองเนี่ยก็มีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับใช้ยามานานนะครับจริงๆอาจจะ ชื่อเสียด้วยซ้ำเนาะเพราะทุกคนจะคุ้นว่าพอเคมีบำบัดเนี่ยทุกคนก็รู้สึกกลัวนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมียาอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังว่ามียาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้ธีมเนี่ยเป็นเรื่องของ early stage แล้วก็ screening นะครับ ก็จะมาพูดว่าเอ๊ะยาที่เราให้ปัจจุบันเนี่ยมีส่วนช่วยนะครับ ให้โรคเนี่ยหายขาดได้ยังไงบ้างนะครับ อย่างที่อาจารย์โกศินทร์ได้เกริ่นนำไปนะครับ แม้ว่าทางทีมอาจารย์ surgeon นะครับ หรือ body intervention เนี่ยพยายามที่จะ ทำ imaging ทั้งร่างและ CT MRI PET scan ก็มั่นใจแล้วว่าโรคมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ แล้วก็ไปตัดออกแล้ว แล้วทำไมมันถึงไม่หาย และสุดท้ายทำไมก็ยังกลับมาเป็นอีกอยู่ดีนะครับ จริงๆ มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ใน cancer เนี่ยเราเรียกว่าเป็น micrometastasis นะครับคือเราเชื่อว่าตั้งแต่ที่วินิจฉัย cancer แล้วเนี่ยตัว cancer cell เนี่ยบางส่วนนะครับก็จะมีความสามารถในการเลื้อยนะครับ มีความสามารถที่จะแทรกสอดเข้าไปในเส้นเลือดนะครับ แล้วก็เลื้อยนะครับไปตามเส้นเลือดต่างๆนะครับ แล้วก็ไปแปะอยู่ตามอวัยวะต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอีเซลล์เล็กๆ พวกนี้เนี่ยร่างกายเราสามารถที่จะกำจัดได้นะครับ immune ของเราเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีบางเซลล์แหละที่มันมีความดื้อด้านนะครับ มีความ แข็งแกร่งนะฮะก็ escape immune mechanism พวกนี้ก็จะสามารถที่จะ survive ได้ สุดท้ายก็จะมา present ในรูปแบบของการ recurrent นะครับ เพราะฉะนั้นการให้ยาในปัจจุบันนี้เราต้องการที่จะไป eradicate นะครับ หรือว่ากำจัดตัว micrometastasis นี้ก่อนที่มันจะก่อเรื่องขึ้นมานะครับ ถ้าจะให้พูดว่าปัจจุบันเนี่ยมียาอะไรบ้างนะครับ ก็มี chemotherapy หรือเคมีบำบัดนะครับ chemotherapy ปัจจุบันก็ยัง active อยู่นะครับ เวลาผ่าตัดเสร็จอาจารย์ก็ส่งมาให้ CA colon CA breast แล้วก็ให้คีโมค่อนข้างเยอะ แต่ปัญหาของคีโมคือว่ามันมีความจำเพาะต่ำ ไม่ว่าใครจะหน้าไหนมาคนไข้คนไหนมา stage เดียวกันก็มักจะให้ยาคล้ายๆกันนะครับ ไม่มีความ personalize นะครับและที่สำคัญก็คือไม่ได้จำเพาะกับ tumor ด้วย เพราะฉะนั้นออแกนอื่นๆ ก็จะได้รับ side effect ไปด้วยนะครับ เนี่ยสัก 20-30 ปีมาเนี่ยเราก็เริ่มมีวิวัฒนาการของพวก DNA พวกยีน ก็เราก็พัฒนายาที่ไป target mutation ต่างๆ ที่ทำให้เกิดมะเร็งนั้นๆนะครับ และสุดท้ายเองนะครับสัก 5-6 ปีมาเนี้ยเราก็มีในส่วนที่เป็น immunotherapy นะครับหรือว่าภูมิคุ้มกันบำบัด ก็คือกระตุ้น immune ของเรานี่แหละนะครับให้ active ขึ้น แล้วก็ไปกำจัดเซลล์มะเร็งได้นะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราก็จะ shift นะครับจากภาพด้านซ้ายนะครับที่เป็น conventional ก็คือไม่ว่าใครมานะครับเราก็ให้ยาคล้ายๆกันหมดนะครับมาสู่ยุคที่เป็น precision medicine หรือว่า personalized นะครับก็คือต้องเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาหนึ่งขั้นตอนแหละก็คือในการตรวจยีนตรวจ mutation ต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มีความแม่นยำมากขึ้นว่าเราจะให้ยาอะไรนะครับ จริงๆ Data มีเยอะมากนะครับผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูนิดหน่อยนะครับ อาจารย์mention ถึง liver ถึง breast ไปแล้ว อันนี้ผมยกตัวอย่างของ lung cancer นะครับ ซึ่งก็เป็นมะเร็งที่เจอเยอะนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเส้นประนะครับ เส้นประนี้ก็คือตั้งต้นเนี่ยผ่าตัดเสร็จและให้คีโมเสร็จแล้ว คนไข้100%เนี่ยไม่มีใครมีโรคเหลืออยู่เลยนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจำนวนคนไข้ที่ไม่มีโรคนี้ก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ เส้นประนี่เป็นเส้นของคีโมกับเป็นเรื่องของ surgery กับคีโมนะครับเห็นได้ว่ามันก็ลดลงเร็วมากเลยจำนวนคนไข้ที่ปลอดจากโรคเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับแต่เมื่อเราใช้หลักของ personalize ก็คือมีการตรวจยีนนะครับ ถ้าเกิดเราเจอยีนที่ sensitive ต่อการให้ยานะครับ ถ้าเราให้ยาด้วยจะเห็นได้ว่าเส้นกราฟมันก็ยกขึ้นนะครับจำนวนคนไข้ที่ปลอดโรคเนี่ยก็มีสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าคนไข้คนไหนไม่มียามุ่งเป้าที่ใช้ได้เราก็ใช้ immunotherapy นะครับ ปัจจุบันเราก็คาดหวังว่าอีเส้นเนี้ยมันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ คือจะเป็นเส้นที่อยู่ติดเพดานข้างบนเลยนะครับ ไม่มีใครเนี่ยต้องกลับมาเป็นซ้ำอีกนะครับ ก็ยังมีroom ให้พัฒนาอีกเยอะนะครับ วันนี้ผมเห็นน้องๆมาเยอะก็ ศาสตร์นี้กำลังโตนะครับ ก็เชิญชวนนะครับน้องๆ ก็มาเรียน cancer ได้นะครับ รวมถึงทีมบุคลากรด้วยนะครับ ก็มาร่วมเป็นทีมกับเรานะครับ ศาสตร์นี้ยังโตได้อีกเยอะมากครับผมครับ
ขอบคุณอาจารย์ธนชัยนะครับ เดี๋ยวรบกวน ทีนี้นะครับจากที่พวกเราได้ดูแลกันนะครับดูแลคนไข้นะครับ ผมคิดว่าหน้าที่สำคัญของการที่เราเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็คือการป้องกัน เชื่อไหมครับว่าแพทย์มขเนี่ยเราเด่นมากนะครับ เนื่องจากว่าเราเรียนเวชศาสตร์ชุมชนเนี่ยกันมาอย่างเข้มแข็งมากนะครับ ตลอด 5 ปีต้องขอบคุณอาจารย์สมเด็จนะครับ ที่ปลูกฝังนะครับ พวกเรามาอย่างดีมากนะครับปรบมือให้อาจารย์ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าการป้องกันโรคมะเร็งเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีในการป้องกันมะเร็งตับนะครับหรือวัคซีน HPV นะครับหรือแม้กระทั่งการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง โดยเฉพาะบุหรี่ดื่มสุรา หรือการที่เราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับพวกนี้หรือรับประทานอาหารที่เป็น healthy diet พวกนี้ก็สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของการเกิดโรคมะเร็งได้ และในทีมนะครับก็อย่างเช่นของ Breast นะครับก็มีการออกชุมชนใช่ไหมครับในเรื่องของการ prevention อยากให้พี่องค์อาจเล่าสั้นๆนิดนึงนะครับว่าทำอะไรไปบ้างครับ
คือในชุมชนผมว่าตัว point หลักที่ทางทีมเรา ไปช่วยหรือไปให้ก็คือเรื่องของที่เป็นหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ education นะครับแล้วก็เรื่องของการ awareness นะอาจารย์โกศินทร์เพราะว่าเต้านมเนี่ยเป็นอวัยวะที่ถ้าเทียบกับออร์แกนอื่นเนี่ยก็อยู่ค่อนข้างที่จะเป็น superficial นะครับถ้าเขา awareness แล้วก็อย่างน้อยนะครับสังเกตเต้านมแล้วก็คลำเต้านมด้วยตนเองเดือนละครั้ง ถ้ายังมีประจำเดือนอยู่ ก็หลังจากมีประจำเดือนประมาณสัก1สัปดาห์นะครับสังเกต 3 อย่างครับ 1. ผิดรูปไปจากเดิมไหมนะครับ2ก็คือเรื่องของมีก้อนมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า 3 มี3คัดหลั่งมีอะไรที่ออกจากที่เป็นหัวนมหรือเปล่านะครับนี่ก็คืออย่างน้อยก็จะช่วย convert จากเคสที่เป็น late มาเป็น early นะครับแล้วก็ถ้าคนไข้เข้าเกณฑ์ criteria ตามที่นำเรียนเมื่อสักครู่ก็แนะนำให้มาตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เริ่มต้นที่ 40 ปีครับ
ขอบคุณมากครับ นั่นหมายความว่านี่แหละคือหน้าที่ของพวกเราคือการลงชุมชนเพื่อที่จะให้เกิดการป้องกันโรคมะเร็งเกิดขึ้น ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือเรื่องของ cancer screening to the best surgery and back to prevention ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์โกศินทร์ครับ ดีมากเลย จริงๆ อย่างที่กล่าวไปครับ cancer เป็นอะไรที่อยู่กับ <laughs> พวกเราทุกยุคทุกสมัย หลายๆท่านก็มีโอกาสได้ใช้บริการใช่ไหมฮะซึ่งคงไม่มีใครอยากได้แต่วันหนึ่งผมเชื่อว่ามันอาจจะต้องมีโอกาสได้ใช้บริการ และผมเชื่อว่าอย่างที่ผมกล่าวไปหลายครั้งเลย ถ้ามีญาติที่จะต้องป่วย ผมคิดว่าผมดีใจมากนะ ที่อยู่ที่บ้านแห่งนี้ เพราะมีทีมนี้ปรบมือให้ครั้งครับกับทีม cancer ครับขอบคุณครับ